สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนอสวยๆคันครับ อันนี้เป็นอัมบาร่านิสสันอัมเมร่าปี สองพันยี่สิบ นะครับ มาที่คาร์ไบรท์นี่ทำครบชุดเลยนะครับ ยัง ป้ายแดงอยู่เลยนะครับคันนี้ สองพันยี่สิบ เข้ามาเราทำหุ้มเบาะเป็นแบบสวมนะครับ นี่คืองานหุ้มเบาะแบบสวม มองแทบไม่ออกนะครับว่านี่คือสวม เพราะเราตัดตรงรุ่นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะปี สองพันยี่สิบ อันนี้นะสวมทับของเดิม ผมถ่ายให้ดูช้าๆนะครับ หนังของเราที่ใช้เนี่ยเป็นหนังลามิเนต ลามิเนตคืออะไรครับ ก็คือการประกบหนังกับผ้าทีคอร์ดนี่ผมถ่ายให้ดูข้างล่างนี่อย่างนี้นะครับ มีผ้าทีคอร์ด มีฟองน้ำห้ามิล หนังหนาหนึ่งมิลเต็มนะฮะประกบกันอย่างนี้ลักษณะสามชั้นนะฮะแล้วเราใช้ด้ายไนล่อนนะครับด้ายไนล่อนในการเย็บเนี่ยผมซูมให้ดูนี่ด้ายไนล่อนนะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะ นะฮะ เรา เย็บตรงรุ่นนะครับคันนี้เข้ามาตอน เช้านะครับ กว่าจะเสร็จก็บ่ายๆตอนนี้ก็เย็นแล้วเพราะว่าเป็นรถคัน ต้นแบบของเรานะครับ ผมถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะนี่วนมาอีกข้างหนึ่งนะครับนิสสันอเมร่า นี่ครับ มาดูด้านฝั่งด้านคนขับ นี่นะฮะคันนี้สีดำยืนนะครับ แล้วสดับด้วยสีเทานะฮะวิ่งด้วยตะเข็บคู่นี่ตะเข็บคู่นะครับด้ายไนล่อน นี่นะฮะส่วนฝั่งด้านคนขับนะครับ แล้วก็ปูพื้น ห้า ดี ปูพื้น ห้า ดี เนี่ยงานของเราเป็นอย่างนี้นะครับ เราตัดเข้ารูปนะฮะเก็บงานละเอียดหมดทุกส่วน นี่นะครับ ส่วนข้างล่างนะฮะการเก็บงานเราเราเก็บรายละเอียดหมดนะครับ แล้วก็จะมีหมุดทองเหลือง ตรงหมุดทองเหลืองตรงนี้นะฮะจะมีใบพัดนี่ใบพัดพลาสติกเนี่ยครับเพื่อจะสอดเข้าไปแล้วก็มีตัวตีนตุ๊กแกเกาะด้วยเรียกว่าเมจิกเทปนะครับ และตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะฮะพลาสติกนี่สำหรับรองการสึกนะครับ เวลาเราเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกส้นเท้าจะอยู่บริเวณนี้เราใส่เป็นตัวพลาสติก แล้วก็จะมีตัวกันลื่นด้วยนะครับ ตัวนี้กันลื่นนะครับ ใช้กันทนทนนะฮะนี่คือปูพื้น ห้า ดี ของเรานะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้านหลังอีกส่วนหนึ่ง นะครับ นี่คือด้านหลัง นะฮะ นี่ครับ เราเก็บงานเรียบร้อยหมดใต้ล่างเนี่ยฮะตามตะเข็บข้าง นะฮะส่วนเล็กส่วนน้อยที่มุมองศาโค้ง เราเก็บให้ทั้งหมดเลยนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าใจดีนะฮะที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้นะครับ แล้วก็ ปรึกษากันได้นะครับ หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด นะครับ ขอขอบคุณลูกค้าใจดีอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ